สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะนำความรู้เกี่ยวกับมวล โมเมนต์ แรง นะมาช่วยในการศึกษาเรื่องของสัดส่วน สามเหลี่ยมคล้ายนะสัดส่วนของด้าน สัดส่วนของพื้นที่ มาดูคำว่านะ MPG นะ มวลจุดเรขาคณิตนะ การกำหนดมวลณจุดนะ มาช่วยในการศึกษาเกี่ยวกับค่าสัดส่วนนะได้ยังไง MPG หรือ Mass Point Geometry นะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับมวลโมเมนต์ของแรงแรงรวมนะ แรง7นะ กระทำที่จุดนี้นะระยะทาง3โมเมนต์ก็21ระยะทาง7นะแต่แรงเป็น3โมเมนต์ด้านนี้ก็21สมดุลละนะ จุดสมดุลนะแรงรวมที่กระทำอันนี้ก็10มาจาก7บวก3นะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะ10ตัวนี้ไม่ใช่3ตัวนี้ระยะทางบวกกันนะ แรงรวมคือ7กับ3ก็ดูอันนี้บ้างตัวอย่างที่2ระยะทาง4แรง60นะ โมเมนต์ของแรงก็240ระยะทาง5นะแรง48โมเมนต์ของแรงก็240นะแรงรวมกระทำณจุดนี้108เน้นนะไม่ใช่4บวก5แล้วเห็นไหม แรง50ระยะทาง6นะโมเมนต์300ระยะทาง2แรง150โมเมนต์ก็300นะแรงรวมณจุดนะสมดุลตัวนี้ก็50บวก150เป็น200อันนี้ก็ฟิสิกส์แท้ๆเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าฟิสิกส์เรื่องนี้นะไปเกี่ยวข้องกับเรขาคณิต สัดส่วนสามเหลี่ยมคล้ายได้ยังไงนะ อ่ะดูโครงสร้างอันนี้อันหนึ่ง แรง Q ระยะทาง N โมเมนต์ของแรงด้านนี้ก็ NQ แรง P ระยะทาง M โมเมนต์ของแรงทางด้านนี้ก็ PM เนี่ยจุดสมดุลนะมันสมดุลอยู่ได้ก็เพราะว่า PM เท่ากับ QN เนี่ย แรงรวมณจุดนี้ก็ P บวก Q มวลโมเมนต์นะ นำไปช่วยในการเรียน สัดส่วนสามเหลี่ยมคล้ายสัดส่วนพื้นที่สัดส่วนระยะทางได้ยังไง อ่ะมาดูกัน ต่อไปมาดูความเชื่อมโยงกันระหว่างนะโมเมนต์ของแรงนะกับ พื้นที่สามเหลี่ยมนะความยาวด้านนะตัวอย่างเช่น สามเหลี่ยม ABC นะ มี E อยู่บนด้าน AB สัดส่วน AD DB 3 ต่อ 7 สัดส่วนพื้นที่นะ ADC กับ DBC ก็3 ต่อ 7 ด้วย อันนี้มองเป็นสัดส่วนพื้นที่ อันนี้มองเป็นสัดส่วนความยาวของด้านเนี่ย3 7 21 3 7 21เนี่ยคำว่าสมดุลกันในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเรามองนะเป็นแรง นะ7ระยะทาง 3 ทางด้านนี้มองเป็นแรง 3 ระยะทาง 7นะ ในแง่ของโมเมนต์สมดุลละนะจุดสมดุลอยู่ตำแหน่งนี้ แรงณจุดสมดุลเป็น 10นะนี่สามเหลี่ยมเลขาคณิต นี่ มวลณจุดที่สนใจเนี่ยโมเมนต์ของแรง นะ เราจะนำความรู้อันนี้เนี่ยนะไปศึกษาเกี่ยวกับสัดส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย เพราะคำว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยนะจริงๆไม่จำเป็นต้อง3ตารางหน่วยหรือ7ตารางหน่วยหรอกนะแต่ขอให้สัดส่วนสอดคล้องกันนะตัวอย่างเช่น พื้นที่อาจจะเป็น300ตารางหน่วย700ตารางหน่วยนะ แต่คำว่าสมดุลนั้นหมายถึงว่านะกำหนดมวลนะณจุด A นั้นนะ ให้ดูที่ระยะทางนะ อาจจะกำหนดมวลเป็น7มวลที่จุด B เป็น3นะคำว่าสมดุลก็หมายถึง7 3 21ด้านนี้ก็7 3 21นะ แรงรวมณจุด D นะหรือมวลรวมนะณจุด D ก็10มาจาก7บวก3การกำหนดนะมวลณจุด นะกำหนดได้หลายแบบแต่ขอให้สมดุลในแง่ของโมเมนต์ อย่างเช่นที่จุด A อาจกำหนดมวลเป็น14จุด B กำหนดมวลเป็น6 7 6 42ด้านนี้3คูณ14ได้42สมดุลละ นะสมดุลในความหมายของโมเมนต์ แรงรวมณจุด D 14บวก6เป็น20เมื่อเราจะเปลี่ยนโครงสร้างนะสัดส่วน พื้นที่สัดส่วนความยาวมาเป็นโมเมนต์นะโมเมนต์ณจุดนะ มวล จุดเลขาคณิต เห็นไหม กำหนดมวลณจุด ให้สอดคล้องกับหลักของโมเมนต์ สัดส่วนของพื้นที่นะ 3T 7T ระยะทางอันนี้ก็ 3 7นะ เพราะฉะนั้น 3T อาจจะเป็น 3T ตารางเซนติเมตร 3T ตารางนิ้ว นะ อัตราส่วนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้นะ 3T 7T แล้วก็มองเป็น ระยะทาง 3 ระยะทาง 7นะ แรงตำแหน่งนี้เป็น 7 ก็ได้นะ ถ้าแรงตำแหน่งนี้เป็น 7 แรงในตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็น 3 อันนี้มองในแง่ของโมเมนต์นะพอมองเป็นเลขาคณิตนะ AD ต่อ DB 3 ต่อ 7นะ กำหนดมวลณจุด ADB นะ A กำหนดมวลเป็น 7 7คูณ3ได้ 21 มวลที่จุด B ก็ต้องเป็น3นะ อันนี้ก็เป็นผลเกี่ยวเนื่องมาว่า7บวก3เป็น 10 มองซะว่าเป็นแรงรวมนะใช้หลักโมเมนต์ ในบางครั้งนะเราจะกำหนด มวลที่ AB นะเป็นเลขอื่นก็ได้นะแต่ต้องสอดคล้องหลักการของโมเมนต์ ถ้าตัวนี้เป็น 14 14คูณ3อันนี้ก็ต้องเป็น7คูณ6นะ แรงรวม 20นะเพราะระยะทาง 3 7นะมวลที่จุด AB กำหนดให้สอดคล้องกับหลักการโมเมนต์ของแรงนะ โมเมนต์ของแรงก็เป็นแรงกับระยะทางนะเพราะฉะนั้นกฎของสัดส่วน สามารถนำประยุกต์ใช้งานในเรื่องสัดส่วนของพื้นที่สามเหลี่ยมสัดส่วนความยาวด้านของสามเหลี่ยมได้ ตัวอย่างการกำหนดมวล ให้จุดของ รูปสามเหลี่ยมนะเพื่อให้สอดคล้องหลักการของโมเมนต์นะตัวอย่างเช่นสามเหลี่ยม ABC นะสัดส่วน AD DB เท่ากับ4ต่อ1สัดส่วน AE ต่อ EC 3ต่อ2นะเดี๋ยวเราจะกำหนดมวลที่จุด A B C ให้สอดคล้องหลักการของโมเมนต์ของแรง ขั้นที่1นะ4คูณ1นะอันนี้ก็1คูณ4แรงรวมมวลรวมเป็น5นี่คือการกำหนดมวลให้จุด A จุด B D นี้นะมาจาก1บวก4เห็นไหม บนเส้นตรง ADB นั้นสอดคล้องหลักการโมเมนต์ของแรงละ บนเส้นตรงนะ A E C เนี่ย ตัวนี้เป็น1แล้วนะ1คูณ3อันนี้ก็ต้อง2คูณ3ส่วน2มวลรวม1บวก3ส่วน2ได้5ส่วน2อันนี้เป็นวิธีกำหนดมวลณจุดของรูปสามเหลี่ยมให้สอดคล้องหลักการโมเมนต์ของแรง นะถามนะอยากได้มวลที่จุดเป็นเลขจำนวนเต็มทำยังไง นะ คูณตลอด กฎของสัดส่วนนะคูณตลอดสัดส่วนไม่เปลี่ยน เพราะในขั้นที่3อันนี้ลอกมาเมื่อกี้นี้นะ แต่เราอยากให้มันเป็นสัดส่วนมวลเป็นจำนวนเต็มเนี่ยนะ2คูณตลอด นะคูณแต่มวลนะ ระยะทางหรืออัตราส่วน2 3 4 1ไม่เกี่ยวนะ คูณเฉพาะมวล2คูณตลอด อันนี้ก็เป็น3 5 2 18นะ โมเมนต์ของแรงเหมือนเดิม8คูณ1เท่ากับ4คูณ2แรงรวม10 2คูณ3ได้6 2คูณ3ได้6นะโมเมนต์สมดุลละ และมวลรวมหรือแรงรวมณจุดนี้เป็น5 3ส่วน2เปลี่ยนเป็น30นะ ด้านนี้ก็50ด้านนี้ก็20เห็นไหม คูณตลอดอยากได้เป็นเลขอะไรนะเป็นจำนวนเต็มคูณตลอด ในที่นี้ก็จากรูปนี้นะ20คูณตลอดคูณเฉพาะตัวอักษรสีแดงนะนี่คือมวลเห็นไหม สอดคล้องหลักการโมเมนต์เหมือนเดิม2คูณ30ได้60 3คูณ20ได้60สมดุลละ มวลรวม50 20คูณ4ได้80 1คูณ80เท่ากันละสมดุลละ นะสมดุลโดยหลักการโมเมนต์ของแรง มวลรวมตรงนี้10นะเพราะฉะนั้นคิดครั้งแรกนะเลขอาจจะไม่สวยงาม อยากได้จำนวนเต็มก็คูณตลอดนะสัดส่วนไม่เปลี่ยน มาประยุกต์กับเลขาคณิตกันนิดหนึ่งนะ ให้ A B C เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ DE อยู่บนด้าน AB AC ตามลำดับ AD ต่อ BD 4ต่อ1 AE ต่อ EC 3ต่อ2จงหาอัตราส่วนด้านนะ OE OB นะ สัดส่วนด้านนะ OC กับ OD นะ มันปัญหานี้เนี่ยนะสามารถใช้กฎของสัดส่วนนะสมมติตัวแปร ในที่นี้ก็จะทำให้ดูทั้งสองแบบ นะใช้ความรู้ระดับนักเรียนม.ต้นนะสมมติตัวแปรแก้สมการนะแล้วก็ใช้หลักโมเมนต์ของแรง เปรียบเทียบกันนะ ไม่ใช้ MPG นะไม่ใช้การกำหนดมวลนะที่ณจุด แต่ใช้ความรู้ระดับม.ต้น ให้พื้นที่สามเหลี่ยม OBC เป็น x พื้นที่สามเหลี่ยม OCE เป็น 2u นะพื้นที่สามเหลี่ยม OEA ก็เป็น 3u เพราะว่าสัดส่วนอันนี้2ต่อ3เราก็มองในสามเหลี่ยม COA พื้นที่สามเหลี่ยม OAD ให้เป็น 4t พื้นที่สามเหลี่ยม ODB ให้เป็น 1t เพราะอัตราส่วนนี้มัน4ต่อ1อันนี้ความรู้นักเรียนม.ต้น สมมุติตัวแปร x u t สัดส่วน3พื้นที่สามเหลี่ยมนะสังเกตดูว่า 2u บวก x ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยม CEB 3u บวก 5t คือพื้นที่สามเหลี่ยม EAB นะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนอันนี้ก็เป็น2ส่วน3นะมาจากสัดส่วนของพื้นสามเหลี่ยมนะตำแหน่งนี้คือส่วนสูงจากฐาน AC นะ ก็ตัดส่วนออกมา2ต่อ3นะสรุปแล้ว x บวก 2u ต่อ 3u บวก 5t เท่ากับ2ต่อ3นี่ก็พีชคณิตธรรมดาคูณตลอดย้ายข้างจัดรูป ได้ t ในเทอมของ x ละ ถัดไปนะ สามเหลี่ยมทางด้านนี้นะ 5u บวก 4t นี่ไง 2u 3u 4t 5u บวก 4t เป็นรูปสามเหลี่ยมบนฐาน AD สูงที่จุด4นะ x บวก t นะพื้นที่สามเหลี่ยม DB จุดยอดอยู่ที่นี่ สัดส่วนของฐานมัน4ต่อ1ก็แปลว่า 5u บวก 4t หารด้วย x บวก t 4ต่อ1นะคูณไขว้ออกมาย้ายข้างลบกัน แก้สมการนะได้ว่า u เท่ากับ4ส่วน5 x อันนี้คือความรู้นักเรียนม.ต้นนะสมมติตัวแปรแล้วก็แก้สมการ ในแง่ของสัดส่วนนะ x เป็น 1 ก็ได้ x เป็น 2 ก็ได้แต่เราอยากได้เป็นจำนวนเต็มจะได้คิดเลขง่ายมองหาสัดส่วนพื้นที่ได้ง่ายขึ้นหรือสัดส่วนความยาวได้ง่ายขึ้น นะอันนี้ฐาน 10 อันนี้ฐาน 5 ก็เลือก x เป็น 10 x เป็น 10 t เป็น 3 u เป็น 8 เพราะฉะนั้นสัดส่วนพื้นที่ก็ออกมาเป็น 16 ต่อ 24 นะอันนี้มองเป็นสัดส่วนพื้นที่นะ ต่อไปนะ OE ต่อ OB OE OB เราก็มองตัวนี้เป็นฐานของรูปสามเหลี่ยมจุดยอดอยู่ที่นี่ 24 ตารางหน่วย 15 ตารางหน่วย หรือมองด้านนี้ก็ได้เห็นไหม OE OB จุดยอดอยู่ที่ 4 16 ส่วน 10 ก็ออกมา8ส่วน5เหมือนกัน OC ต่อ OD แล้วก็มองว่านี่ OC OD ฐานที่นี่นะความสูงด้านนี้ก็ได้ความสูงปลายด้านนี้ก็ได้ นะแต่มองที่ปลายด้าน B นี่นะไม่ต้องบวกเลขเพิ่มเห็นชัดเจนว่าด้านนี้ 10 ด้านนี้3นะสัดส่วน OC ต่อ OD ก็10ส่วน3นะในที่นี้ก็เน้นว่าใช้ความรู้ของนักเรียนม.ต้น สมมุติตัวแปรแก้สมการนะแต่พื้นฐานคือสัดส่วนคล้ายสัดส่วนพื้นที่สัดส่วนแบบนี้เนี่ยนะมันสอดคล้องกับหลักการของโมเมนต์นะ แรงคูณระยะทางนะมีสัดส่วนกัน ใช้นะ MPG นะ Mass นะ Point Geometry กำหนดมวลให้จุดของรูปสามเหลี่ยม และสอดคล้องหลักการโมเมนต์ เริ่มต้นนะ ADDB 4:1 AE EC 3:2 ขั้นที่ 1 กำหนดเลย A มวล 2 2 4 ได้ 8 1 คูณ 8 เห็นไหม สมดุลละ แรงรวม 10 ขั้นที่ 2 A เป็น 2 ตัวนี้นะ2คูณ 3 ได้ 6 พอตัวนี้ 2 มวลที่ C ก็ต้อง 3 ด้วย มวลรวมที่ E ก็ต้องเป็นเลข 5 สมดุลละ นะสมดุลในหลักการโมเมนต์ของแรง ขั้นที่ 2 อันนี้ของเดิมนะลอกรูปมาให้เห็นนะ บนเส้นตรง E O B แล้วก็มอเนี่ยเป็นคานนะจุดสมดุล อันนี้ 5 อันนี้ 8 5คูณ 8 ได้ 40 8 ก็ต้องคูณ 5 ได้ 40 มวลรวมที่จุด D สมดุลแล้ว นะ ได้สัดส่วน 5:8 เลย ขั้นที่ 4 ด้านนี้ 10 ด้านนี้3นะบนเส้นตรง COD จะสมดุลได้ เราก็เลือกนะ3คูณ 10 อันนี้ก็ต้อง 10คูณ 3 ก็ออกมาเป็นอัตราส่วนของ DO ต่อ OC เห็นชัดเจนเลย3ต่อ 10 สัดส่วนของ OE ต่อ OB 5ต่อ 8 ได้คำตอบแล้วนะก็แปลว่าหลักการโมเมนต์ของแรงไม่ต้องสมมุติตัวแปร x u t และแก้สมการนะ ใช้หลักการโมเมนต์ของแรง นะได้สัดส่วนของด้านออกมาเลย นะอันนี้ก็ประยุกต์ให้เห็นหนึ่งเรื่องนะ หลักการนะ Mass Point Geometry นะ MPG ยังมีประโยชน์มากกว่านี้นะ ในคลิปถัดไปก็มาดูวิธีว่ากำหนดมวลทุกจุดในสามเหลี่ยมรูปนี้ให้สมดุลนะ เพื่อจะช่วยในการหาสัดส่วนของด้าน เช่น สัดส่วนของด้าน AOOF สัดส่วนของด้าน BFCF หรือสัดส่วนของพื้นที่ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ Mass Point Geometry นะเราสามารถหาสัดส่วนของพื้นที่ชิ้นเล็กๆ ได้ทุกคู่เลย นะก็ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ